สบายดีพี่น้อง หลังจากที่กินแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้ก็เกือบปอแล้วเบิ่งดูพูพายุถล่ม แดดออกมาอีกแล้ว น้ำก็เต็มไร่เต็มคัน อื้อ พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย กดติดตามพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งกัน เข้ามาชมมันทีหลังก็ได้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe
สบายดีพี่น้อง หลังจาก
กดหมากกะลงพร้อม
ฝนตกเซาก็ออกมาเลาะ
โอ้ย หลังจากที่กินแกงหน่อไม้เกือบบ่แล้ว อุ้ย มันคือขวดหูฮะ ไวแท้เฮ้ย
กระปูบ่
อื้อ
ฝนตกแล้วมันถมหูมัน
พากันขุดหยังเกาะนั่นน่ะ บ่ยาย ขุดอีสาง เห็นหูมันอยู่
มันขึ้นมันจะมันขึ้นอยู่ในเส้นบ่เห็นโตมัน พุ่นแหละอันมื้อเช้าสิเห็นคุยจะบ่จะแวะ
แดดส่องเลยเฮ้ย มาพี่เฮ้ย มาเล่นน้ำพี่เฮ้ย มันกว่าน้ำนะสะออนเด้ หลังคาบ่ได้เพิ่งบ่ อืม ลองดู โอ้ย ข้างหน้าหัว แดดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดออก อ้าว สร้าง เกิดเป็นสร้างตก <laughs> หน้าอีกแล้ว จิหล่อมันคือบ่ลอยขึ้นมาแล้วเนาะ อ้าว พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ <coughs>
บ่เห็นโตมันดอก
น้ำฝนเน้นๆพี่น้องเอ้ย เขียดคือบ่ฮ้องวะ
มื้อเช้าสิเห็นคุยขึ้นคัน
จิหล่อนะ
โอ๊ยจะเลิกกัน
จนล้นคัน
พอฝนตกแล้วก็กระปูขุดรูใหม่
จะมักอยู่แบบนี้ หึ
อืมเจ้าขุดนี่
บ่ จะมักอยู่ฝนตกนะ
บรรยากาศชุ่มชื่น ทางพู้นยังมืดฝนอยู่
อืม มืดฝนแล้วเพราะว่า มันถล่มมาพู้นเดะ ฝนน่ะมันมาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้แหละ ทิศตะวันตกนี่ มาแล้วก็ ลมบักแรงๆ จกหยังบัดนี้เฮ้ย ดึงคองูออกมาซะ <laughs> เห็นหอยอยู่ อืม สะออนน้ำเด้ บรรยากาศแดดออกมันบ่งาม พี่น้องเอ้ยบ่งามปานใด สองเฒ่าเพิ่นหาจิหล่อ
โอ๊ยตัวน้อยแท้เนาะ
อ้าวเจ้าคือเห็น บ่ กำลังงึดเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
ตัวน้อย ตัวใหญ่มันไปไสเบิดเนาะ
นี่เฮ้ยควายมานี่
แน่น้อยหนึ่ง
เห็นอยู่ เอออ้าพี่น้องเอ้ย
ใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ควายจี้ปอม
มัน
โอ้โอ้โอ้
มันมันใกล้สิ
โอ้ควายจี้ปอม
อยากออกปีกแล้วเอ้ยเหี้ย
เอา
โอ้
ได้ นี่นี่นี่ ควายจี้ปอม ควายบักใหญ่ บ่แม่นตินี่นะ
มันยังบ่ทันได้ขวดคุยเดี๋ยวค่ำๆพุ่น มันอยู่แถวนี้แหละแต่ว่ามัน
ขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา ฝนบ่ได้ตกแต่เหิงมันพอดีมันตกมาแล้วก็มันก็กลืนกิน ก็เลยบกเร็ว ว้าวพี่น้องเอ้ย หุ่นอ่ะพุ่ง อ้าวหุ่งพี่น้องหุ่งลงกินน้ำพี่น้องเห็นบ่
ลุง
ลุงลุงลงกินน้ำพี่น้องเห็นบ่ ไปไหมเฮ้ยนครกลางหาว โอ้ยน้ำหัว มันก็สิเบิร์ดซะแล้ว เสียดายน้ำ นั่นก็น้ำให้เทิงหัวลงมา ว้าวพี่น้องเอ้ย นคร <laughs>
อุ้ย เกิบเจ้าขาด
อีหมี อีเน่ามึง เกือบขาดเลยติ อุตส่าห์ซื้อมาจากกรุงเทพของกรุงเทพนะฮะนะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดชื่นสดชื่น ฝนตกมากกับข้างหน้าขาดเดี๋ยวกับซ่อมแซมข้างหน้า รุ้งรุ้งกินน้ำ เห็นหน่อยหนึ่ง
ใช่ว่า
บนตะกร้าเฮาเด้พี่น้องอันนี้ ฝนตกมากับ จูบน้ำเอากานะสองปีเลยนะปกตินะ ด้วยความที่ว่าล่าล่าล้างนะ บ่มีอัน จักจูบน้ำ กระถาแต่ฝนพุ่นและตกลงมาซะก่อน
จากจุดน้ำมันก็มีปีที่แล้วนี่บ่
จักจูบน้ำนะ จักจูบน้ำนะเฮ้ย
เออ ซื้อ
เออเขาหากระซื้อปีที่แล้วนี่ อ่ะยืนอยู่หันแล้วเฮ้ยยืนหันแล้วภาพมันได้แล้วเฮ้ย อันยังมาอีกเฮ้ยมันยังมาอีกสิถ่ายรูป
เกิบนี่
อืม อ่ะยืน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  <coughs> แล้วบัดนี้ตะกี้น่ะมีแต่ถ่านะ ถ่าน้ำฝนอย่างเดียวเฮ้ยตกกะก็ได้ หมู่บ้านเมืองน่ะเขาไหวเนาะ เขาเขามีเนาะ เขาก็ตกกันสนั่นหวั่นไหวแล้ว เจ้านั่นตามหลัง ถ่าฝน ผ้าตั้งเถียงกันปลิวไปจักว่าได้ได้บ่น่ะขาด กะโพดกะโพ ไคแต่ลมแรงก็ลมแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย สาธุอย่าได้พบได้พ้ออีก ลมแรงแป๊บเดียว คันเวลาฝนตกแล้วคันลมแล้วเฒ่าแม่น่ะเลาย้านคือหยังนี่ บ่ได้ว่าแต่เฒ่าแม่เฒ่าลูกนี่ก็ย้านคือกันดอกโว้ย อุ๊ย มันก็จะแฮปปีดอกเด้อ เฮ็ดหยังก่อนอะนะ ฝนตกมาน้ำเต็มนาเลยพี่น้อง สดชื่น สดชื่น กดไลก์กดแชร์ กดเบิ่ง กดเบิ่งให้จบพร้อมพี่น้องเอ้ย ก็สดชื่นสดชื่น เฮ้ยปะ ขึ้นไปเบิ่งได้ปะ เป็นแนวใดแหละ ปูขี้ฝุ่นขี้ดินจะเป็นคลื่น ตกประมาณชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่กลัว ตกปะตกแรงตกเหิงห้วย ปิดแน่ ตากะเฮา เบิ่งน้ำน้องพี่น้อง เบิ่งน้ำน้องอีพอหลายส่ำใด ฝนตกบักแรงๆ หือ มันจื้อบ่ เคิ่งเลย เคิ่งหนอง จื้อคักบ่ ฝนตกปะแดดมาออกพี่น้องเอ้ย ภาพมันเลยบ่งาม ภาพมันเลยขาวสลัวอยู่ ไปเฮ้ยเมื่อได้แล้วต้นนะ มาเบิ่งน้องไป น้ำล้นน้องแล้วบ่จัก แน่บางใดก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย คุณผู้ฟัง พู้นน่ะต่อกอกขึ้นขึ้นฮอดเถียง จื่อบ่บัดนี้ ขาดหมดเลย อีพ่อกำลังซ่อมแซมอัน อันนั้นอยู่ คอกไก่มันพัง ขอบใจพี่น้องที่ ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สุขุสุคนสุหม่องสุบอน ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจบคลิป ไปเลยได้บาทที่นี่ ไปแล้ว
ฝนสิมาอีกแล้ว
แล้วจิหล่อจักโต
บ่ได้
สิมาซ้ำกันดอกก็เดียวให้
บ่เห็นคุยมัน
ปะ